สวัสดีครับ ทุกคนครับ เรามาอยู่ที่ Balcony Seaside แล้วนะครับ ตอนนี้ เรากำลังชมห้องกันอยู่นะครับ นี่เป็นห้องแบบไหนนะคะ น้องเทียนเขาเรียกห้องอะไรนะคะ
Two bedroom
เขาเรียกห้องอะไรนะคะ
Two bedroom
two bedroom นะคะ ห้องนี้ห้องใครคะ
อ่ะ
ห้องน้องเทียน
อันนี้ห้องน้องเทียนนะคะ
เดี๋ยววันนี้พี่ทีจะ รีวิวห้องน้องเทียนก่อนนะครับ
นี่ห้องน้องเทียนค่ะ
อย่างแรกนี่เข้ามามาทางนี้เลย ก็จะเจอตู้เสื้อผ้า ในตู้เสื้อผ้าก็จะมีตู้เซฟ มีรองเท้าให้สองคู่ มีเสื้อ มีแขวนเสื้อเรียบร้อย แล้วก็มีร่มของ Balcony สีน้ำตาลอยู่ข้างในนะครับ
อื ม
อันนี้นะครับอย่างอันนี้ก็เปิดได้ เนี่ยจะมีร่ม หยิบไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องออกมาก็ได้ครับ เห็นแล้วครับ ไปดูอย่างอื่นต่อครับ ดูน้องเทียนนอนเลยค่ะ
นี่แล้วเขาก็มีอันนี้อะไรเนี่ย
เรามองเห็นอะไรข้างนอก ข้างนอกเรา
นี่นี่นี่ถุงอะไรเนี่ย
Hair dryer นี่เราเห็นอะไรข้างนอก
ไหนไหนไหนป๊าป๊า ป๊าป๊าเอากล้องเข้ามาใกล้ๆตรงนี้หน่อย อ่าเนี่ยน่าจะให้หมาม้านะเนี่ย เอ๊บถุงนะ มีเครื่องเป่าผม
อือหือ น้องเทียนสบายเลยค่ะ
นี่มีสมุดโน้ต มีสมุดโน้ตให้เล่มหนึ่งแล้วก็ดินสอ มีเก๊ะมีไฟอุ้ยมีไฟข้างหลังด้วย
โอ้สวย
ไฟข้างหลัง มีชั้นวางของ แล้วก็มีโทรศัพท์ไว้
ดูห้องน้ำดีกว่า
นะนี่ไฟหัวเตียง ส่วนทางห้องน้ำนะ
โอ
ฝั่ง้นี้ก็จะมี
แยกส่วนชัดเจน
ชักโครก
เฮ้ย มีอ่างน้ำนะแช่น้ำด้วยเหรอ อย่างนี้เราก็แช่น้ำ
ทางอ่ะทางทางทางนี้ก่อน ทางนี้ก่อน
แช่น้ำชมวิวได้นะเนี่ย
นี่ดูชักโครกนี
อ๋อ
่
มีปุ่มไว้ให้กดบ้วนปากแปรงฟัน
อ่า แล้วก็ตรงนี้นะ ก็คือข้างในนี่มีน้ำ มีสบู่ให้มีผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้า
อืม
อ่ามาดูซิอันนี้อะไรนี่หวี มีแก้วบนปากบากเออ
อื ม
สบู่ อันนี้สงสัยจะได้เอามาตีฟองนะใน conditioner
อืม ไหนไปห้องนู้นสิ เราไปห้องนู้นสิ นี่ห้องน้องเทียน นี่มีส่วน common room มีทีวี โอ้ย ชั้นเยอะดีจังเลย ชอบ
น่าสบายเนอะ
สมบัติเยอะนี่มีตู้ด้วย มีตู้เก็บของอีก
เดี๋ยวรีวิวครัวก่อนไหม
อ่า
เขาเหมาะกับคนที่มาพักอยู่นานๆเลยนะเนี่ย
รีวิว ครัวนี่ มีตู้เก็บของ
โอ้โหชั้นเยอะจังเลย ชอบจังเลยอ่ะ
น่าจะเหมาะสำหรับคนที่มีของเยอะ
อืม
นี่ดูสิ
โอ้โหนี่พวกบ้านสมบัตินี่
น่าจะเก็บของที่มันใหญ่ ๆได้
มาม้านี่น่าจะดีเนี่ย เหมาะกับมาม้าที่สุด บ้านสมบัติเนี่ย สมบัติเยอะๆเนี่ย ไหนมาดูห้องนี้สิ
ที่สำคัญที่สำคัญห้องนี้มีเครื่องซักผ้าด้วยนะ
โอ้โห นี่มีที่ชาร์จไฟหัวเตียงด้วย เห็นยัง
อ่าก็ก็ก็จะเหมือนเหมือนกับห้องเมื่อกี้นะ
มีตู้เสื้อผ้าเหมือนกัน
แต่ที่ไม่เหมือนก็คือ
อืมอ๋อห้องนี้ไม่มีทีวี
ไม่มีทีวี
ใช้แอร์ยี่ห้ออะไรไหนดูซิ อ๋อ ยี่ห้อเทรน นี่ห้องน้ำ
ดูเหมือนกันเลยเนาะ
มีมีทั้งสองห้องเลย ชมวิวได้ด้วยนะ อ่างอ่ะ นี่ดูครัว โอ้ยตู้เย็นใหญ่ โอ้ นี่อะไร
อ่ะมีมีเครื่องซักผ้าให้
อื ม โอเค เดี๋ยววันนี้เราซักกางเกงในกัน
มี กาน้ำร้อน
<laughs>
แล้วก็
ไมโครเวฟ
มีอุปกรณ์เครื่องครัว
อืม
แล้วก็อันนี้นี่เกณฑ์นี้ต้องระวัง
อ๋
ป๊าถอดนาฬิกาไว้
เป็น
อ
ตรงไหนอะ
แก้ว
ไว้ในห้องนอนอ่ะ
กับจาน
เออ ไว้ตรงนั้นก็ได้
นี้มีอะไรไหมอันนี้ไม่มีแล้ว ของเกณฑ์นี้เป็นเก็บเปล่า ก็มีไมโครเวฟ
อืม โอ้โห
มีฝาชีด้วย
นี่
มีช่วยแม่เก็บนม
โอ้โห
อุ๊ยข้างในมีอะไร
เออแล้วแพมเพิร์สลงมาเปล่าเมื่อกี้
นี่แล้วมีที่จับร้อน
อ๋อ
แล้วก็อันนี้วางกันร้อนนะครับเอามาดูฝั่งนี้บ้าง ดูซิมีอะไรอ่ามีจาน
จานชาม
ชามถ้วยน้ำจิ้ม
อืม
ก็มีหม้อให้ด้วย
เราทำกับข้าวได้เลยสิเนี่ย
ตะหลิว
โอ้โห เขียงยังมีเลย
แล้วเราก็มี นี่รู้ซิเขียงอันใหญ่นะ
เดี๋ยวเราเดินลงไปชมตรงซูเปอร์มาร์เก็ตเขาดีกว่าว่าเขามีอะไรขายบ้าง
แล้วก็มีกรรไกรมีมีดเล็ก
โอเค
มีดมีดอิโต้อะไรมีดใหญ่ อันนี้ก็มีดหั่นสเต็ก
โอเค
แล้วก็
โอ้ซิงค์น้ำก็ใหญ่นะเนี่ย
กรรไกร
มีสองช่องเลย
นะนี่ นี่นี่พอล้างข้างนี้เสร็จปุ๊บอ่ะเลื่อนมาได้
โอเค
มีแก้วน้ำให้ มีที่วางจาน แล้วก็นี่เป็นเตาแก๊สสี่มุมเปิดได้แล้วก็เครื่องดูดควันเครื่องดูดควันเปิดยังไงนี่ข้างบนก็มีชั้นเก็บของ
โอ้โห ตู้เยอะจริงๆ
ตรงนี้ด้วย
ตู้เยอะจริงๆ
อ่ะอืมต่อไปเดี๋ยวจะมารีวิวตู้เย็นนะครับตู้ตู้เย็นที่นี่จะใหญ่ แบบว่าหลาย
แม้แต่เปิดด้านนี้ไม่ดีว่ะเปิดด้านนี้ไม่ดี
หลายชั้นกว่า ซีไซด์นะครับ
ต้องเปิดด้านนู้นถึงจะดี ตู้เย็น ใช่ไหมที เนี่ยติดแล้วเนี่ย
ควรควรจะเปิดไป เพราะว่าถ้าเราเปิดมาด้านนี้
แล้วเวลาเราปิด เราปิดก็ยังไง
คนที่เดินมาก็จะชน
ใช่
แล้วก็มีน้ำให้หกขวดนี่มาม่าจะไป
เพราะนี่ยี่ห้อเดียวกับบ้านเราเลยนี่ Panasonic มีน้ำกี่ขวดนะ
หก
โอ้โห ให้น้ำเยอะดีจัง
ให้น้ำเยอะโรงแรมนี้
อ่านมไปแช่เลยลูกไป
พิธีอาบน้ำแชมพูล้างหน้า